สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ 7 พฤษภาคม 2564 กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ก็เริ่มเข้าสู่ปลายหน้าร้อนเข้าสู่ฤดูฝน ปีนี้ดูท่าว่าฝนจะมาเร็ว เหมาะสำหรับทุกท่านที่ต้องการขยายพันธุ์อ้อย หรือปลูกไว้คั้นน้ำขาย หรือจะปลูกขายลำให้พ่อค้าแม่ค้า ขายน้ำอ้อยสด คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าสวนไปดูอ้อยศรีสำโรง 1ที่ต้องบอกว่าเป็นอ้อยน้องใหม่มาแรงผ่านการรับรองพันธุ์เมื่อ 15 สิงหาคม 2562 เป็นอ้อยที่ทุกท่านควรมีไว้ติดสวนติดไร่ ด้วยลักษณะเด่นให้น้ำเยอะ มากกว่าอ้อยสุพรรณบุรี 50 เมื่อเทียบกันต่อ 1 กิโลกรัม เครื่องรีดเครื่องเดียวกัน ซางนิ่ม เป็นอ้อย 3in1 ทั้งอ้อยควั้น อ้อยโรงงาน และอ้อยคั้นน้ำ ความหวานตามมาตรฐานอยู่ที่ 17-19 บิต น้ำอ้อยสีสวย เหลืองอมเขียว ปลูกง่ายแต่กอดีทนโรค
เรามาดูอ้อยศรีสำโรง 1ในพื้นที่ที่ปลูกไว้ทำพันธุ์นะครับ ก็ประมาณ 2-3 งานนะครับ ก็ปลูกแบบหลุมครับ ระยะห่างก็ประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็มา สาง ใบอ้อยด้วยครับ เพื่อที่จะให้มันดูสวยงามครับ นี่ครับก็สางไปแล้วส่วนหนึ่งครับ ก็จะมี ทั้ง ที่ ลำแก่แล้วก็ลำที่พร้อมจะ แบ่งปันทำพันธุ์นะครับ นี่ครับลักษณะเด่นเขาก็จะคล้ายๆมัดข้าวต้มครับ ก็อยู่ที่การบำรุง และก็ดินของแต่ละพื้นที่นะครับ ต้นก็สูงประมาณ 3 เมตรครับผม นี่ครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ มีประมาณ 100 หลุมครับผม นี่ครับ นี่ก็พร้อมจะ ทำพันธุ์ต่อนะครับ ส่วนหนึ่งก็ที่ลำเหลืองๆ แก่หน่อยแล้วก็จะเอาไปคั้นน้ำนะครับ อ้อยศรีสำโรง 1ก็เหมาะมากเลยครับผม สำหรับใครที่ อยากเอาไปทำพันธุ์นะครับ ก็แบ่งแบบท่อนพันธุ์นะครับ เพราะบางส่วนเราก็จะเอาไว้ขยายเองนะครับ ถ้าแบบเป็นแบบกิโลอ้อยมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ท่านใดที่ปลูกอ้อยเป็น อาชีพหลักนะครับสำหรับอาชีพอ้อยคั้นน้ำ ก็ลองนำไปปลูกเปรียบเทียบดูกับ อ้อยที่มีอยู่ในสวนได้นะครับ นี่ครับนี่ก็จะลำข้อถี่ข้อห่างก็แล้วแต่การบำรุง แล้วก็ดินของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ ดู นี่ครับก็แตกกอดีครับปลูกแบบ1หลุม ใช้2ท่อนนะครับ4ข้อตาครับผม การแตกกอก็ รู้สึกว่าจะดีมากนะครับ กอหนึ่งก็มี 20 ถึง 25 เลยนะครับ ถ้าไว้หมดก็ ประมาณ 30 ได้ครับผม นี่ครับอ้อยศรีสำโรง1ก็พร้อมที่จะแบ่งปันสำหรับใครที่ต้องการนำไปทำพันธุ์ ไว้ติดไร่ติดสวนนะครับก็ยินดีทัก มาได้ตาม ID และเบอร์โทรข้างล่างได้เลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ